สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผิวสวยสุขภาพดีบายบีนะคะ วันนี้บีก็มีสูตรดีสูตรเด็ดมาแชร์เหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เป็นสูตรผมแตกปลายนะคะ มีคุณพี่ท่านหนึ่งขอบีมานะคะ ว่าขอสูตรผมแตกปลายหน่อย วันนี้บีก็เลยจัดให้เลยนะคะ ส่วนผสมก็ไม่ยากค่ะ มีแค่สองอย่างนะคะ ที่จะกำจัดผมเสียผมแตกปลายของเรากลับมาเงางามได้นะคะเพื่อนๆหลังจากที่เราทำ สองถึงสามครั้งนะคะ ขอว่า สองถึงสาม ครั้งถึงจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าผมแตกปลายอ่ะค่อนข้างจะรักษายากนะคะ ไม่เหมือนผมชี้ฟูไม่เหมือนผมไม่มีน้ำหนักนะคะ ผมเขาแตกปลายเราก็ต้องใช้บำรุงเยอะๆหน่อยนะคะ เพื่อนๆจ๋าหลังจากเราทำแล้ว เราก็จะได้มีผมสุขภาพดีนะคะ เพื่อนๆแถมไม่แตกปลายด้วยนะคะ มีน้ำหนักเงางามแบบนี้นะคะ ทิ้งตัวไม่ชี้ฟูนะคะ เพื่อนๆไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมแรกที่เราจะใช้ในสูตรนี้ก็คือไข่แดงนะคะ ไข่แดงมีสารอาหารและโปรตีนมากมายนะคะ เพื่อนๆ อย่างเช่นวิตามิน เอ แล้วก็ ดี ช่วยทำให้สุขภาพผมของเราเงางาม ลดการขาดหลุดร่วงและแตกปลายได้ดีมากๆนะคะ สารอาหาร สารอาหารเหล่านี้เขาก็จะไปบำรุง ผมที่เราสึกหรอ ผมที่เราแตกปลายไม่มีน้ำหนักนะคะ ส่วนผสมต่อไปเราก็จะใช้ น้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งนี้ก็มีสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ ช่วยขจัดสิ่ง สกปรกหรือว่าแบคทีเรียบนหนังศีรษะของเราได้ดีนะคะ ช่วยพร้อมกับบำรุงหนังศีรษะแล้วก็บำรุงเส้นผมของเราให้ ชุ่มชื่นนะคะ เพื่อนๆจ๋า ปริมาณก็ลดได้เพิ่มได้ทุกอย่างนะคะ ส่วนผสมต่อไปที่เราจะใช้ก็เป็นน้ำมันมะพร้าวนะคะเพื่อนน้ำมันมะพร้าวก็จะช่วยล้างสิ่งสกปรกตกค้างบนหนังศีรษะหรือว่าเส้นผมของเราได้ดีนะคะ ลดการขาดหลุดร่วงของเส้นผม ช่วยบำรุงเส้นผมให้แข็งแรงนะคะ รวมไปถึงป้องกันรังแค แล้วก็ลดการ ป้องกันรังแคแล้วก็ปรับสภาพเส้นผมที่เสียให้กลับมาเงางามนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ สูตรนี้เน้นผมแตกปลายนะคะ หลังจากที่เราได้ส่วนผสมมาแล้วนะคะ เพื่อนๆต่อไปวิธีการขั้นตอนในการหมักก็ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวบีทำให้ดูก่อนนะคะ เพื่อนๆบีคิดว่าทุกคนทำเป็นง่ายๆนะคะ ถ้าใครที่มีผมมันจนเกินไปบีแนะนำให้ไปล้างสิ่งสกปรกหรือว่าความมันออกก่อนนะคะ เพื่อนๆจ๋าถ้าใครผมสะอาดอยู่แล้วก็อย่างที่เคยค่ะ ใช้ป๊อกกี้พรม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 ก่อนนะคะเพื่อนๆให้ผมเรา เปียกนิดหน่อยนะคะ ไม่ถึงกับว่าเปียกมากนะคะ ให้ผมเราเปียกพอหมาดๆนะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นเราก็ ใส่ทรีทเมนต์เราไปตรงปลายเลยนะคะเพื่อนๆตรงที่แตกปลายก่อนนะคะเนาะ เราก็ใส่ตรงที่เราเน้นตรงที่เราแตกปลายนะคะสูตรนี้สำหรับผมแตกปลายนะคะเพื่อนๆใส่เข้าไปเลยนะคะตรงผมแตกปลายของเรานะคะส่วนมากก็จะแตกตรง นี้นะคะเพื่อนๆแล้วเราถึงไล่ขึ้นมาตรงโคนนะคะส่วนมากตรงโคนเขาก็จะมีน้ำหนักนะคะเพื่อนๆเพราะว่าตรงโคนผม วิตามินและอาหารเขาไปเลี้ยงอย่างเพียงพอนะคะตรงปลายถ้าผมเรายาววิตามินแล้วก็สารอาหารก็จะไม่มาเลี้ยงไม่เพียงพอนะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเราก็จะบำรุงด้วยสูตรนี้เลยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆหลังจากที่เรา ชโลมให้ทั่วแล้วนะคะ ตรงโคนตรงนี้ไม่ต้องเน้นเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆเน้นตรงปลายตรงนี้เยอะๆนะคะเนาะ หลังจากเราใส่ตรงทั่วหนังศีรษะของเราแล้วทั่วผมของเราดีแล้วเก็บผมขึ้นเหมือนเดิมค่ะแล้วก็ติดกิ๊บนะคะเพื่อนๆ คลุมด้วย หมวกอาบน้ำอีกทีนึงปล่อยทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงค่ะเพื่อนๆป่ะ ปล่อยทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงนะคะหลังจากหนึ่งชั่วโมงแล้วเราก็ไปล้างทำความสะอาดแล้วก็สระผมเหมือนเราสระผมปกติทั่วไปเลยนะคะเพื่อนสระผมด้วยน้ำเย็นแชมพูอ่อนๆนะคะ เนาะสูตรนี้ก็สามารถทำได้ หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อสัปดาห์นะคะผลลัพธ์ที่ดีเพื่อนๆต้องทำอย่างสม่ำเสมอนะคะ เราก็จะได้ผล ผมที่เราแตกปลายผมที่เราเสียอ่อนแอไม่มีน้ำหนักก็จะหายไปนะคะเพื่อนๆเนาะหลังจากเราทำ หนึ่งถึงสอง ครั้งแล้วก็เห็นความแตกต่างเลยนะคะคลิปวิดีโอนี้บีก็หวังว่าไม่ยากสำหรับเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆจ้ะส่วนผสมและวิธีทำของเราก็ง่ายๆแล้วก็ทุกอย่างก็มีในครัวของเราแล้วนะคะเพื่อนๆเรามาดูแลผมสวยๆของเราดีกว่านะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้บีทำคลิปต่อๆกันไปนะคะเจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าค่ะคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย